ติดตามกับคุณมนตรีอุดมพงศ์ครับ
มันต้องเป็นที่ตระหนักร่วมกันของทุกฝ่ายในประเทศไทย ว่าที่มาของความขัดแย้งทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยความรุนแรงทั้งหลายเนี่ย มันมาจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนของกันและกัน ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะประกันได้และปกป้องได้เนี่ย มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งความตึงเครียดการเผชิญหน้าและความรุนแรงยิ่งขึ้น
การยืนยันของนายสุรินทร์ พิศสุวรรณเลขาธิการสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนที่ให้หลีกเลี่ยงความรุนแรงในการแก้ปัญหาขัดแย้งยิ่งตอกย้ำว่าหลายประเทศในกลุ่มอาเซียนกำลังตระหนักถึงปัญหานี้และกำลังหาทางสร้างความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อลดปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะในประเทศไทยที่เผชิญหลายปัญหาขัดแย้งเช่นความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้องหลีกเลี่ยงการละเมิดสิทธิมนุษยชนให้ได้เพื่อตัดวงจรความรุนแรงออกไป
ถ้าเข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรมถ้าสิทธิและเสรีภาพไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครอง หรือได้รับการ สนับสนุน ส่งเสริม มันก็จะนำไปสู่ความขัดแย้ง
การแสดงทัศนะดังกล่าวนี้เป็นส่วนหนึ่งในเวทีการประชุมวิชาการสิทธิมนุษยชนในอุษาคเนย์ที่จะนำเสนอสถานการณ์การละเมิดสิทธิจากหลายประเทศในอาเซียน เวทีเสวนานี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดประชุมเชิงวิชาการว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชนซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยไทยนั้นได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมครั้งนี้นะครับสิทธิมนุษยชนนอกจากจะไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวแล้ววาระสำคัญนั่นก็คือการได้สร้างให้ประชาชนได้เรียนรู้ว่าพวกเขานั้นต่างก็มีสิทธิที่จะกำหนดนโยบายพื้นที่หมู่บ้านของตัวเองมากกว่าที่นโยบายจากรัฐจะเป็นผู้กำหนดให้ด้วยซ้ำครับ เวทีประชุมวิชาการซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันนี้ถึงพรุ่งนี้ได้กลายเป็นช่องทางสำคัญให้องค์กรส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิจากหลายประเทศแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันเช่นปัญหาสิ่งแวดล้อมกรณีมาบตาพุธที่ไทยอาจจะศึกษาปัญหาลักษณะนี้จากประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศไทยประเด็นมาบตาพุดก็เป็นประเด็นที่คนประเทศไทยสนใจแต่ขณะเดียวกันในเวทีนี้เนี่ยเราก็มีเพื่อนที่ทำงาน NGO ทำงานวิชาการจากอินโดนีเซียจาก ฟิลิปปินส์ที่มาแลกเปลี่ยนประเด็นสิทธิมนุษยชนที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องสิ่งแวดล้อม
ถึงแม้ว่าจะเป็นการเสนอผลงานวิชาการแต่เป้าหมายสำคัญคือการนำผลการศึกษาและเรียนรู้จากแต่ละประเทศไปประยุกต์และถ่ายทอดถึงชาวบ้านซึ่งยังคงถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเสรีภาพในการแสดงออกและสื่อออนไลน์รวมถึงประเด็นประชาธิปไตยและการศึกษาซึ่งในประเทศในอาเซียนต่างก็กำลังเผชิญปัญหาเดียวกันนี้ มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน
ท่านที่สนใจพรุ่งนี้ก็มีอีกหนึ่งวันนะครับไปร่วมฟังร่วมแสดงความเห็นได้เรื่องสิทธิมนุษยชน พักสักครู่